ใช้ใบข่อยเนี่ยเป็นยาระบาย แค่หนึ่งแก้วก่อนนอน ท่านจะขับถ่ายทุกเช้าเลยเจ้า อันยังที่ตกค้างก็จะออกมาเนาะ สวัสดีเจ้า phatta supasit เจ้า วันนี้ยอดยาสมุนไพร มีสมุนไพรใบข่อยมาบอกคุณผู้ชมเจ้า ข่อยนั้นมีสรรพคุณเด่นมากเลยเจ้า หลายๆเรื่องเลยที่พัดเคยลงไปเนาะ อย่างเช่นว่าปวดฟัน รักษาฟันฮื้อ อยู่กับเฮาเมิน อยู่กับเฮานาน ฟันทนต้องใช้ข่อยเลยเจ้า บางท่านเป็นริดสีดวง เปิ้นก็ใช้ข่อยนะเจ้า สมุนไพรข่อยนั้นมีสรรพคุณเด่นพอตัวเลยเจ้า สำหรับวันนี้ท่านใดที่ถ่ายยากท้องผูก ขับถ่ายลำบาก สองสามวันขับถ่ายทีหนึ่ง มันเป็นอันอย่างที่อึดอัดขนาดเลยเจ้า แล้วก็บดีกับลำไส้เฮาตัวเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรสมุนไพรโดยใช้ใบข่อยเจ้าจะช่วยขับถ่ายง่าย แค่วันละแก้ว สูตรนี้เด็ดขนาดเลยเจ้า เราจะใช้ใบข่อยสดๆแบบนี้เลยเจ้า เก็บใบข่อยมาแล้วก็ล้างน้ำ หั่นเป็นฝอยชิ้นเล็กๆนะเจ้า จากนั้นเราก็เอาไปคั่วไฟอ่อนๆให้เหลืองเลยนะเจ้าเน้อ แล้วก็เก็บไว้ในภาชนะที่ปิดฝาเจ้า เวลาจะใช้เราก็หยิบมาแค่หนึ่งหยิบมือใส่แก้วน้ำ เติมน้ำร้อนลงไป ทิ้งไว้สัก สองสาม นาทีเนาะ ให้ดื่มตอนอุ่นๆก่อนนอนนะเจ้าเน้อ จะเป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นเจ้า ท่านใดที่ขับถ่ายลำบาก สูตรนี้เด็ดมากๆเลยเจ้า โดยใช้ใบข่อยเนี่ยเป็นยาระบาย แค่หนึ่งแก้วก่อนนอน ท่านจะขับถ่ายทุกเช้าเลยเจ้า อันยังที่ตกค้างก็จะออกมาเนาะ เป็นอันยังที่ดีขนาดเลยเจ้า ลองใช้สมุนไพรไทยๆ สมุนไพรใบข่อยนะเจ้า ช่วยในการขับถ่ายของหลายๆท่านที่ขับถ่ายลำบากเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อนกับสมุนไพรใบข่อย ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า